ก่อนที่จะไปดูคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ถึง 100 sub ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Blox Fruits แต่เราจะเปลี่ยนผลทุก 50 เลเวล ไม่รู้ว่ามันจะตื่นเต้นขนาดไหน ซึ่งผมก็ได้เตรียม ผลสปินแล้วนะครับ คือ ไปส่งมา แล้วก็ไปรับ quest เด monster ซึ่งใช้ผลสเปนมันโคตรยากเลย เราลอง ดูแล้วกัน จังหวะนั้นก็มีคนมา มันก็จะมาแย่งนะ ผมคิดว่า คือผลสปินเนี่ย skill แรกมันเราประมาณ9วิ เดี๋ยวเราลองใช้ดูครับว่ามันกี่ที นั่นแหละครับ4ที เราอะ เอา ดูมันทำ โอ้ย ออกไป ตอนนี้เราเวล7สภาพ แล้วก็รับ quest ต่อ ตอนนี้เราเลเวล10แล้ว เรา เปลี่ยนเกาะได้แต่เราไม่เปลี่ยนเกาะนะครับ เวล13ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเลยละกัน ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะลิกแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าเราจะตีกี่ทีตาย โอเค3ทีตายก็ยังดีอยู่นะครับ ตอนนี้เราเลเวล19ทำไมมี20ฮะ โอเค22ตอนนี้เราเลเวล22แล้วนะครับ เราไปรับ quest บอส 1 โอ้โหทุกคน เราต้องเป่าพัดลม11 นาทีตายซึ่ง cooldown 9 วิ คิดดูแล้วกัน เดี๋ยวเรา ไปรับ quest ต่อ เรารอบอสเกิด ไปรับ quest กัน ช็อตนี้เดี๋ยวเราจะข้ามเลยนะครับ โอเค เร็วเอา ตอนนี้เราเลเวล32แล้วนะครับ เราเปลี่ยนเกาะได้แล้วเนาะ บาย ตอนนี้เราเลเวล37แล้วนะครับ คือไฟล์คลิปไอ คลิปเนี้ย ช่วงเนี้ยมันเสียเดี๋ยวเรานับดู4 ที กับอันนี้ เราเวล40แล้วเรา ย้ายไปข้างหลัง รอรับเหมือนเดิม โอเค5 ทีถึงจะตายนะครับ เฮ้ยมีคนมาช่วยด้วยโอ้ เขาใช้ผลควันนะ เหมือนเขาจะมาช่วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเลเวล45เรา มี skill 2แล้วเราก็จะต้องใช้นะครับ เป่าพัดลมเหมือนเดิม เพื่อนทำงาน และตอนนี้เราก็เลเวล52แล้วนะครับ เย้ดีใจมาก ต่อไปจะเป็นผลอะไรรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกดติดตามตามตามกดไลค์ไลค์ไลค์กดแชร์แชร์แชร์ให้ด้วยนะ